สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำต้นไม้ลายสวยอีกแล้วค่ะ มีชื่อว่าต้นกนกลายไทย หรือว่าต้นเอื้องทอง หรือบางที่เขาก็จะเรียกว่าต้นม้าลายค่ะ ต้นไม้ใบสวยงามนะคะ เป็นไม้มงคล ไม้พุ่มใบลายสวยสดใสดูแลสว่างตาค่ะ เราจะปลูกเป็นไม้ประดับ หรือปลูกลงในแปลงในสวน บริเวณริมรั้วใต้ต้นไม้ใหญ่นะคะ มองมาเนี่ยสวยงามมาก ถ้ายิ่งบริเวณที่เป็นแปลงใหญ่ๆ แล้วก็ปลูกไว้เยอะๆนะคะ แล้วพอโดนแสงกระทบเนี่ย จะดูสวยสว่างเหลืองอร่ามตัดกับสีเขียวเลยนะคะ ต้นเอื้องทองนะคะ ลักษณะจะเป็นไม้พุ่มมีความสูงประมาณ หนึ่งจุดสี่ห้า เมตรค่ะ ลำต้นจะเป็นปล้องนะคะ สีเหลืองปนเขียวมองเห็นชัดเจนเลยนะคะ ใบจะเป็นใบเดี่ยวเรียงตรงกันข้ามค่ะ ใบด้านบนสีเขียวมีลายที่ชัดเจน มีสีเหลือง โคนใบเรียวมีขอบหยักค่ะ ใบรูปรี ปลายใบก็แหลมนะคะ ดอกนี้จะออกตรงปลายยอดค่ะ กลีบดอกจะสีแสดรูปกรวย ก้านยาวประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตร กลีบเลี้ยงจะมีหกกลีบ สีเขียวอ่อน ออกดอกได้ตลอดปีเลยนะคะ ดอกจะเป็นช่อ ช่วงที่ออกดอกได้ดีนะคะ จะเป็นช่วงเดือนมีนาถึงเดือนพฤษภานะคะ แต่ที่บ้านยังไม่ได้ออกดอกเลยค่ะ เพราะเพิ่งปลูกนะคะ เราจะปลูกกับดินร่วนระบายน้ำดีค่ะ ชอบน้ำปานกลาง แล้วก็ชอบแสงแดดพอสมควรค่ะ ถ้าปลูกกลางแจ้งนี่จะสวยงามมาก ถ้าได้เจอแสงแดดที่แบบจัดๆหน่อยนะคะ เราจะปลูกโดยการปักชำค่ะ ปลูกง่ายโตเร็ว อย่างที่บ้านเนี่ยค่ะ ก็จะเอากิ่งจากต้นที่อยู่ตรงดินเนี่ยค่ะ มาปักชำอยู่ในกระถางต้นนี้นะคะ ดูสวยไหมคะ เนี่ยค่ะเพิ่งโตแต่ยังไม่ออกดอกเลยค่ะ เดี๋ยวถ้ามีดอกแล้วจะเอามาให้ดูนะคะ ดูแล้วสวยงามจริงๆค่ะ ดูแล้วแบบมีความสุขมากเลยนะคะ ลองมาปลูกที่บ้านนะคะ เอามาประดับบ้าน ปลูกไว้ในแปลงสวนสวยๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เอื้องทองนะคะ สวัสดีค่ะ